สวัสดีครับผม
ซินเจียยู่อีมีนี่ต้องใช้อ้าวไม่ใช่
ซิน ไม่ใช่ซินเจียอยู่อีซินงี้หัวชัย
อ้าวนึกว่ามีนี่ต้องใช่ไม่ใช่หรอ
อ่า ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเพชรกล้าเดชนโชคไลฟ์สดนะครับปกติจะมาพบกันในวันทุกๆวันเสาร์นะแต่ว่าเมื่อวานนี้ไปหาคุณหมอนะเพื่อเช็คความสวยงามนะครับ
ใช่แล้วค่ะสวัสดีค่ะ แน่ใจไหมว่าไปหาคุณหมออย่างเดียว
ครับผมไปหาคุณหมอเพื่อเช็คความสวยงามแล้วก็ที่สำคัญนะครับก็เลยย้ายมาเป็นวันอาทิตย์นะครับผม
โอเคค่ะ อืม ได้แล้ว
เวลานี้ครับเวลาเย็นๆนะครับเราก็จะมาเจอกันแบบนี้นะครับใครเข้ามาแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมวันนี้ใส่สีแดงแรงที่น้องเพชรกล้าใส่ชุดใหม่ด้วย
น้องเพชรกล้า ใช่แล้ว อ่าน้องเพชรกล้าก็ใส่แดงทองทอฝันก็แดงทองอันนี้ก็แดงทองแน่ตรุษจีนนะคะเพชรกล้าสวัสดีทุกคนด้วย
อ่าใส่สีแดงทอง อ่า อ่าตรุษจีน อ่าอั่งเปาตัวตัวใกล้เอ
อ่าแปลว่าอะไรอ่างเปาตัวตัวใกล้
อ ก็ขอให้อั่งเปาเยอะๆใช่ปะ
อ๋อ ใช่ไหม
ใช่ไหมใช่ไหม
เพชรกล้าหล่อไหมคะ เขาฝันสวยไหม
อ่านะครับ
นี่สาวผมเปียนะคะ
อ่าถ่ายผมเปียมาเลยนะครับ
ใช่แล้ว
และสำหรับใครนะครับนะครับที่ผ่านมาก็ทราบดีใช่ไหมใช่ไหมครับว่า
โอ้พี่เดชถูกยี่สิบใบได้ยังไงถูกกฎหมายลอตเตอรี่
ไม่รู้ นะครับ นะครับอันนี้โชว์ลอตเตอรี่นะครับหรือสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับทั้งหมดเก้าสิบเจ็ดใบไม่ไม่ใช่สิไม่ใช่
ไม่ใช่ ยี่สิบใบ
ยี่สิบใบเลขเก้าเจ็ดเออขอโทษทีนะครับเลขท้ายสองตัวนะครับเก้าเจ็ดนะครับนะครับเลขท้ายสองตัวเก้าเจ็ดนะครับทั้งหมดเนี่ยครับคือยี่สิบใบนะครับ
เก้าเจ็ด อืม
ยี่สิบใบด้วยกันนี้คือยังไม่ได้ไปขึ้น ที่กองสลากกินแบ่งเลยนะครับอ่า เอามาโชว์ให้ทุกท่านเห็นก่อน
หลายคนโอ้ใน
นะครับ
YouTube ในอะไรคอมเมนต์ว่าไม่ใช่ด่าไม่ใช่อิจฉาหรืออิจฉาก็ไม่รู้ด่าว่าตอนวันไลฟ์สดโค้งสุดท้ายไม่เห็นมีโชว์เลขเก้าเจ็ดเลย
ผมไม่สนใจ อ่าอ่าครับ โชว์ผมโชว์ลอตเตอรี่อยู่
เออ แล้วทำไมตอนถูกแล้วควักออกมาเอามาจากไหนคะ
ผมโชว์ลอตลอตเตอรี่อยู่ถ้าเกิดว่าใครได้ดูในไลฟ์สดคราวที่แล้วเนี่ย
ใช่กลับไปดูเองเลยมีนะคะในโค้งสุดท้ายว่าพี่เดชซื้อเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
แล้วก็เก้าสามสามเก้าที่ซื้อมาเป็นปึกอ่ะที่เขาคนขายเอามาให้เลยทั้งหมดแผงเลยอ่ะแล้วก็มีเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าด้วย
ใช่ไปดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ
นะครับ ดูได้นะครับดูได้
ในโค้งสุดท้ายแต่โค้งแรกเนี่ยไม่มีแต่มีโค้งสุดท้ายว่าพี่เดย์ซื้อเก้าเจ็ดจริงๆเป็นปึกเลยมาใส่ไลฟ์พี่เดย์กับน้องเพชรก้าไม่ได้เออ
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็ ไม่ได้ครับไม่ได้อ่า
ซื้อจริงๆ
คิดดีคิดดีทำดีได้ดีครับผมก็เลขที่พี่ชอบเนี่ยเอ่อ
ลอตเตอรี่ไงคะลอตเตอรี่
เลขที่พี่ชอบเนี่ยหกเจ็ดผมก็จะไปซื้อลอตเตอรี่เพราะว่าอะไรเพราะว่าผมมองแบบนี้ผมมองแบบคนมองง่ายๆเลยผมมองว่า
ไม่ออกเก้าเจ็ดแล้วจะออกหกเจ็ดต่อ
มันเก้าเจ็ดมันก็ต้องเฮ้ยจะกระดกเป็นหกเจ็ดเจ็ดหกไหมเขาเลยจะไปซื้อลอตเตอรี่
แต่ทอฝันนะถ้าซื้อหกดิฉันจะซื้อหกแปดนะ
ค่ะ เลขเก่าเลขเก่าอาจจะมาก็ได้
เออ
นี่คุณยูดิฉันจะอยากฉันชอบหกแปด
อ่า
หกแปดอืม
อ่า
ค่ะ
หกแปดแปด
หกแปดแปดหก
ค่ะ
หกก็ชอบนะครับสามเก้าเก้าสามก็รักนะครับ
ค่ะ
ชอบเหมือนกันชอบสามเก้าเก้าสามเหมือนกันงวดนี้ลอตเตอรี่ทุกงวดเลยแปดหกหกแปดแปดเก้าเก้าแปดเนี่ยหกเจ็ดเก้าเจ็ดเนี่ยผม
จะซื้อจะซื้อ ค่ะ
ซื้อลอตเตอรี่บ่อยมากเลย
ค่ะเก้าเจ็ดออกบ่อยมากจริงๆตามสถิติอ่ะตามสถิติหวยอ่ะของลอตเตอรี่อ่ะจะออกไม่ว่าสองตัวล่างหรือสองตัวบนจะออกเก้าเจ็ดบ่อยมากเลยนะคุณพี่สังเกตไหม
จริง เออ ใช่ เก้าเจ็ดกับเจ็ดเก้าเนี่ยออกบ่อยมาก
ออกบ่อยจริงๆถ้าไม่รู้ว่าซื้อเลขอะไรงวดนั้นน่ะก็ซื้อเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดไว้เลย
เออ
มีโอกาสที่จะออก
เออนะครับ
นะคะท่านขาที่ที่ดูไลฟ์สดขนาดนี้ถ้าชอบเลขหกคิดว่าหกอะไรคะ
นะฮะ อืม
ถ้าชอบเลขเก้าคิดว่าเก้าจะมาซ้ำไหมเพราะมันเก้ากี่งวดแล้วน่ะเก้าครั้งที่แล้วเก้าเจ็ดแล้วก่อนหน้านั้นอีกรู้สึกว่าเก้าอะไรอีก
อืม
มีห้าเก้ามีอะไรไม่ใช่หรอจำได้
มีเก้าห้าหนึ่งห้า
อ๋อเก้าห้าแล้วก็มาเป็นเก้าเจ็ด
อืม
ก่อนหน้านั้นก่อนเก้าห้ามีอีกไหม
คราวนั้นก็หนึ่งเก้าโควิดสิบเก้าเนี่ย
ใช่หนึ่งเก้าแล้วก็มาเป็นเก้าห้าใช่ไหม
วิเคราะห์ง่ายๆนะ
ไม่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 ใช่ก่อนหน้านั้นโควิดสิบเก้าคือหนึ่งเก้าแล้วมาเป็นอะไรอีก
ใช่ หนึ่งห้ากับเก้าห้า
หนึ่งเก้าเสร็จมาเป็นเก้าห้าเก้าห้าเสร็จมาเป็นเก้าเจ็ดแล้วงวดนี้เก้าจะมาอีกไหมเนี่ยมันมาสามงวดติดแล้วนะเก้าน่ะดิฉันว่ากระดกหัวเป็นหกว่ะ
อ่า อ่า อืม
โอ้อาจจะมาเป็นหกแปดหกเจ็ดหกอะไรบ้างแหละ
เป็นไปได้นะ
ดิฉันชอบหกแปดแต่หกเก้าไม่ชอบพอๆกับแปดสี่เลยนะหกเก้าอ่ะ
อืม
แปดสี่ยี่สิบงวดมาหนึ่งครั้ง
เป็นไปได้นะ
หกเก้าก็ยี่สิบงวดอ้าวยี่สิบปีพูดผิด
อืม
ยี่สิบปีก็มาหนึ่งครั้งนะหกเก้าน่ะ
ครับ
ออกยากนะหกเก้าเก้าหกอ่ะบอกเลย
อืม
เนาะไอ้เลขเก้ามาตั้งสามงวดแล้วหนึ่งเก้าอะไรนะเก้าห้าแล้วก็เก้าเจ็ด
อืม
แล้วอันนี้จะเก้าอะไรอีกอ่ะเก้าอะไรอีกคะหรือจะมาเป็นหกกระดกหัวเอานะฮะใช่เก้าเจ็ด
ชอบชอบ
เก้าแปดชอบไหมคะเก้าแปดหกแปดเก้าแปด
เก้าแปดไม่ไม่ไม่ค่อยได้ซื้อเก้าแปด
เก้าแปดหกแปดอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
เออนะก็แล้วแต่นะคะ
หก ชอบชอบหกก็ชอบหกหกสองอะค่ะอาจารย์
หกสอง
อ๋อหกสอง
เออแต่ดิฉันชอบหกแปดมากกว่านะ
อืม อืม
แต่งวดหน้าดิฉันว่าหกมาว่ะเพราะมันเก้าเก้ามาต้องสามงวดแล้วนะหนึ่งเก้าเก้าห้าแล้วก็เก้าเจ็ดแต่งวดต่อไปเป็นงวดที่สามเก้าไงคุณพี่น้องงวดที่สามเก้าอ่ะเก้าหรือหกอาจจะมาไหม
ค่ะ ค่ะ
โอ้กลัวจะเพราะว่างวดที่สามแปดอ่ะหลายคนบอกเลขแปดไม่เห็นมาเลยเลขสามไม่เห็นมาแล้วมันมามาเป็นสามตัวบนไงสามศูนย์เจ็ดอ๋อมาเป็นเลขสามสามอยู่ข้างบนนะฮะดิฉันก็เลยมั่นใจว่าเดี๋ยวหกมาเดี๋ยวเก้ามางวดเนี้ยเดี๋ยวมาอีก
หกสี่หกห้าหรือเปล่า
โอ้หกสี่หกห้าหกเจ็ดออกบ่อยหกแปดออกบ่อยหกหนึ่งหกสองไม่ค่อยว่ะหกหนึ่งหกสองหกสามนานๆมาทีเนาะหกหนึ่งหกสองหกสามน่ะหกศูนย์ก็ชอบนะหกศูนย์น้ำมันออกเจ็ดศูนย์แล้วออกจะออกหกศูนย์ก็ได้นะออกเจ็ดศูนย์แล้วออกหกศูนย์ซ้ำก็ได้
ใช่
ไหมครับวันหน้า
หวย ดิฉันว่าหกมาน่ะคุณพี่ฉันชอบหกมากเลยหกอะไรดีคะคุณพี่ขา
<laughs> อืม
ชอบหกสามค่ะ
อ๋
ทำไมมีคนชอบหกสาม
อ นั่นนั่นน่ะสิส่งท้ายปีเก่าเปล่า
มันออกไม่ ไม่น่าหรอกหกสามออกยากจะตายเพราะบ้านเลขที่ดิฉันสามหกอะตามตั้งหลายงวดไม่เห็นออก
อาจจะออกวันนี้ก็ได้เนาะ
นะสามหกเลขเทวาลัยเลขอะไรโอ้ดิฉันชอบ
ค่ะ
ถ้าดิฉันซื้อนะดิฉันจะซื้อหกอะไรบ้างนะหกศูนย์ออกบ่อยหกศูนย์อะออกเจ็ดศูนย์แล้วออกจอหกศูนย์ก็ได้หนึ่งหกสองหกสามไม่
เออ เออ
ค่ะ
ซื้อค่ะหกศูนย์หกสี่
เออ
ค่ะ
ค่ะชอบแล้วก็ข้ามไปหกห้าเลย
เออ อืม
หกหกไม่ซื้อค่ะเพราะวันอังคารไม่น่าเบิ้ลวันอังคารไม่น่าเบิ้ล
ค่ะ
อืม
ดิฉันจะซื้อหกศูนย์ศูนย์หก
ค่ะ
อ่า
นะหกศูนย์ศูนย์หก
ก็จะจะ
หกอะไรวะหกสี่สี่หก
ค่ะจะถามอีกข้อ
ซิมตอรี่นะครับ
ค่ะก็จะอยากจะถามอีกข้อหนึ่งค่ะ
แป๊บนึงแล้วก็หกห้าห้าหกแล้วก็หกเจ็ดเจ็ดหกแต่ซื้อน้อยหน่อยเพราะว่ามันออกเก้าเจ็ดไปแล้วแล้วก็หกแปดแปดหก
อืม ครับ
นะหกเก้าไม่ซื้อ
ค่ะ
ครับ
นะ
มันจะไม่ออกเก้าศูนย์นะ
เออพูดอยู่นั่นแหละเก้าศูนย์เก้าศูนย์เออหกศูนย์ไงหกศูนย์เก้าศูนย์ไงเออฉันพูด <coughs> แต่เพลงยุคเก้าศูนย์เนี่ยเป็นการใบ้อะไรบางอย่างหรือเปล่า
อ่า เอาอันนี้ไม่รู้
เก้าศูนย์หกศูนย์เออจะพูดวันนี้ร้องแต่เพลงเก้าศูนย์
เออแล้วเพลงยุคเก้าศูนย์นะอ่า
เออ เป็นการบอกใบ้แล้วเนี่ย
อันนี้ไม่รู้เออ
เฮ้ยใช่แล้ว
พวกเรา เราทั้งสามเนี่ยเรา เราทำสิ่งเนี้ยเพื่อจะช่วยเหลือผู้คนนะครับจากใจนะครับเราเปิดเพจเป็นการเดชจันทร์โชคมาเนี่ยเพื่อจะอยากจะช่วยเหลือทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูดวงการดูดวงก็ทำให้เรา สบายใจขึ้นทำให้ผู้ได้รับคำพยากรณ์เนี่ยสบายใจนะครับแล้วก็มีความสุขใจแล้วก็มีแนวทางชีวิตที่ดีนะครับแล้วเราก็แบ่งปันเรื่องของตัวเลขแล้วก็อยากให้ทุกๆคนเนี่ยโชคดีนะครับซื้อลอตเตอรี่แล้วก็ถูกนะครับแบบนี้นี่ก็คือสิ่งที่พวกเรานะครับแล้วก็ทีมงานทุกคนตั้งใจนะครับวันนี้ทำงานด้วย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 หัวใจแล้วก็มีความสุขจริงๆเนาะที่ได้ช่วยเหลือคน้
ค่ะ ใช่แล ว
เนาะ ก็อย่างไรก็ดีนะครับช่วงเย็นๆนะครับครั้งหน้าเนี่ยเราจะเจอกันในวันเสาร์นะครับในวันเสาร์ก็ประมาณนี้ครับ สี่โมงสี่สิบห้าประมาณนี้จนถึงหกโมงเย็นนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าในไลฟ์สดนะครับในวันเสาร์สำหรับวันนี้นะครับพวกเราทั้งสามนะครับแล้วก็ทีมงานขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับทุกท่านโชคดี
ใช่ค่ะ